ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Night Crows นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่เหมาะกับสายฟรี หรือว่าสายเติมน้อยเลยนะครับเพราะว่าผมจะเน้นไปคอนเทนต์นั้นเป็นพิเศษนะ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์สายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเราควรจะเลือกเล่นอาชีพอะไรดีนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเกม Night Crows เนี่ยมีอาชีพให้เพื่อนเลือกเนี่ยถึง 8 อาชีพเลยนะครับผมทีนี้แต่ละอาชีพเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะทีนี้เรามาเจาะกันอาชีพที่เหมาะกับสายฟรีสายเติมน้อยกันดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำร้านเติมเกม OverTopup เลยนะครับผมเดี๋ยวตอนเกม Night Crow เปิดก็จะทำการเติมได้อย่างแน่นอนนะครับผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมคอนเทนต์กันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผม จริงๆผมได้ทำคลิปแนะนำอาชีพทั้ง 8 ไว้แล้วนะครับผมสามารถไปดูได้ใน playlist ของเกม Night Crow เลยนะครับจริงๆจะมีทั้งหมด 8 อาชีพนะครับผมไล่ตั้งแต่ตัว ดาบใหญ่นะครับผมดาบใหญ่ก็จะแบ่งเป็นตัวทวนนะครับผม ที่เป็นหอกปลายแหลม 2 ด้านนะครับอีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นตัวดาบใหญ่นะครับแล้วก็มีอาชีพโล่นะฮะ อาชีพโล่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นดาบคู่นะครับผม แล้วก็มีอาชีพธนูนะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัว assassin นะครับ สุดท้ายจะเป็นอาชีพสายเวทกันบ้างนะครับผมก็จะมีตัว mage กับพระนะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับผมอาชีพที่ผมแนะนำให้เล่นเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยจะเป็นอาชีพสายระยะไกลทั้งหลายนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัว Archer เลยนะครับผมสำหรับตัว Archer แล้วเนี่ยจุดเด่นของเขาคือการโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็ skill เขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น skill damage ระยะไกลแล้วก็มีทั้ง CC ด้วยนะครับผมเขาสามารถโจมตีได้ไวแล้วก็ปิดศัตรูได้ก่อนที่จะถึงตัวเราเนาะ เวลาการฟาร์มนะครับผมทั้งในช่วงแรกแล้วก็ช่วง late game เนี่ยจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถโดยเฉพาะตอนต้นเกมนะเขาสามารถยิงระยะไกลได้หมายความว่าเวลาเหมือนแบบ jam monster กันนะครับผมอันนี้พูดตรงๆเลยนะ ตอนเกมเปิดเนี่ยรับรองว่าคนเยอะแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่า jam monster กันเนี่ยอาชีพตัวสายระยะไกลเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผมเพื่อนๆลองคิดดูนะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยคนนึงเป็นสายฟรีเหมือนกันนะเล่นระยะไกลแต่อีกคนนึงโอ้เล่นระยะประชิดนะครับกว่าจะเดินถึงมอนนะฮะต้องบอกว่ามอนอาจจะตายไปก่อนแล้วก็ได้นะครับทั้งการเก็บ quest หรือว่าการฟาร์ม map เนี่ยอาจจะช้ากว่าสายระยะไกลนะครับผมสายระยะไกลที่แนะนำอันดับหนึ่งก็คือเป็นอาชีพ hunter หรือว่าอาชีพนักธนูนี่เองนะครับ ก็ไม่ได้เก่งแค่ PVE นะเขาก็เก่ง PVP เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามี skill ทำให้ศัตรู knockback ทำให้ศัตรูติดสถานะล็อกขาก็มีนะครับผมติดสถานะ CC ต่างๆนะ ก็ค่อนข้างมีประโยชน์ในปาร์ตี้เช่นเดียวกันนะรวมไปถึงการล่าบอสเนี่ยอาชีพนี้เก่งไปหมดเลยนะครับผมก็เป็นอาชีพที่อยากให้เลือกเล่นเป็นอาชีพต้นๆเลยนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะ ถัดมานะครับผมถัดมาจะเป็นอาชีพสายระยะไกลอีกเช่นกันนะครับผมอาชีพแรกเลยจะเป็นนักเวทนะ นักเวทเนี่ยจะเด่นไปทางด้านโจมตีระยะไกลเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาจะมี skill หมู่นะครับที่เยอะกว่าตัว Archer นะครับผม Archer ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ 1-2 skill แค่นั้นนะแต่สำหรับนักเวทเนี่ยโอ้เยอะมากเลยนะครับเขาเด่นทางด้านเก็บ monster เป็นกลุ่มนะครับผมแล้วก็ damage เวทเขาก็ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับตัว อาชีพนักเวทนะครับ ก็น่าเล่นเหมือนกันนะไม่ใช่เด่นแค่ skill หมู่อย่างเดียวนะครับผมเขาก็มี CC เหมือนกันนะครับแล้วต้องบอกว่าเป็น CC หมู่เลยนะฮะสามารถ stun หมู่ใส่ศัตรูได้ด้วยนะฮะทั้ง stun หมู่โจมตีหมู่อาชีพนี้ครบเครื่องเหมือนกันนะครับเก่งทั้ง PVE PVP Guild War เก่งหมดเลยนะครับสำหรับอาชีพนี้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ได้เอาตัวเข้าไปแลกเราอยู่แนวหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูจะพุ่งเข้ามาข้างหลังเราต้องผ่านแนวหน้าก่อน ยังไงเราเป็นสายเติมน้อยสายฟรีก็ยังพอนะครับพอ CC พอช่วยทำ damage ในระยะไกลได้นะสำหรับอาชีพนี้ก็เหมาะสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาจะเป็นอาชีพระยะไกลอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพพระนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาชีพพระในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เก่งยังไงนะครับอาชีพพระเนี่ยคือไม่ได้เก่งแค่เรื่อง buff หรือว่า heal นะครับเขาเก่งทางด้าน damage ด้วยนะ มี skill damage พอประมาณนะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถฟาร์ม monster ได้เหมือนอาชีพอื่นแต่อาจจะไม่ดีเท่าเพราะว่าเขามี skill ที่คอยแบบ heal คอย support นะครับผมอาชีพของพวกเราคนอื่นในปาร์ตี้นะมีทั้ง heal หมู่ทั้ง support เรื่อง damage support เรื่องเลือดเด้งนะครับคือขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการลง dungeon หรือว่าการ PVP Guild War เนี่ยอาชีพนี้คือขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ฟาร์มก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผมอาชีพนี้ สุดยอดนะครับอาชีพพระนะฮะ ใครที่ชอบ support เพื่อนๆจากแนวหลังนะครับไม่ชอบบูแนวหน้าหรือว่างบไม่พอแบบทำตัวแนวหน้านะฮะก็อาชีพนี้ก็เหมาะสมเช่นเดียวกันนะเพราะอย่าลืมนะครับ จริงๆเนี่ยการเลือกอาชีพเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตามที่ตัวเองชอบเล่นก่อนนะครับถ้าตัวเองชอบเล่นดาบใหญ่เนี่ยก็จัดไปเลยนะครับผม เพราะทุกอาชีพเนี่ยมันมีดีมีเสียต่างกันนะครับผม ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเพราะบางคนเขาตัดสินใจไม่ได้จริงๆ ว่าจะเล่นอาชีพไหนนะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นไกด์นะครับผมว่าเราควรจะเล่นอาชีพไหนดีเนาะถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อย แต่อย่างที่บอกว่าถ้าชอบอาชีพไหนเล่นอาชีพนั้นไปเลยนะครับถ้าเกิดเราชอบอาชีพนั้นสักอย่างเนี่ยสุดท้ายเนี่ยต่อให้เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อย ผมคิดว่ามันก็เล่นเกมสนุกได้นะครับผม ต่อให้ฟาร์มดีไม่เท่ากับอย่างเช่นเนี่ยฟาร์มดีไม่เท่านักธนู แต่สุดท้ายคุณเล่นเกมได้มีความสุขเนี่ยก็เล่นได้นะครับผมเล่นได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้มาดูสายระยะประชิดบ้างดีกว่าเนาะเมื่อกี้เราแนะนำอาชีพระยะไกลไปนะเอ้ยพี่ผมแบบว่าไม่ได้ชอบระยะไกลเลยอ่ะผมอยากตีประชิดอ่ะผมจะเล่นอะไรดีวะถ้าเป็นสายเติมน้อยเนี่ย มีทางเลือกนะครับผมก็คือ แนะนำเป็นดาบคู่นะครับผมเพราะว่าตรงดาบคู่เนี่ย skill เขาค่อนข้างจะมีความรุนแรงนะครับผมคือต้องบอกว่ามันเป็น เก่งทางด้าน PVE นะครับผม skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น skill damage นะครับจ๋าๆเกือบหมดเลยนะฮะซึ่งเคลียร์มอนได้ไวมากๆนะครับผมสำหรับอาชีพนี้นะ ต่อให้เราถึงมอนช้าแต่ว่าเราก็สามารถเคลียร์มอนได้ไวนะครับสำหรับดาบคู่นะไม่ใช่ assassin นะครับดาบคู่นะครับผม อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะใครที่ชอบนะระยะประชิดนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นดาบใหญ่นะครับผมดาบใหญ่ก็เช่นเดียวกันครับผมดาบใหญ่เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างมี stun ค่อนข้างเยอะนะครับ stun มี 4-5 skill เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเหมือนแบบทั้งไปฟาร์มแล้วก็ PVP เนี่ยถ้าเกิดเรามี CC ฝั่งศัตรูยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยศัตรูก็จะยิ่งสวนกับเรามาไม่ได้ถูกไหมอาชีพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมทั้ง PVE ทั้ง PVP นะ แต่ว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยจะเน้นทางเฉพาะด้านและนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะเป็นดาบโล่เนี่ยก็จะเน้นแท้งนะครับผมตัวถึกยืนนานๆนะฮะ assassin นะครับผมถ้าเป็น assassin นี้ก็จะเน้นแบบหายตัวนะครับผมหายตัวแล้วก็จัดการศัตรูนะครับให้เร็วที่สุดก่อนที่เขาจะสวนเราได้นะอาชีพนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสายฟรีเท่าไหร่นะครับผม อีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ค่อยเหมาะกับสายฟรีนะผมว่าแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ จะเป็นอาชีพนี้เลยนะครับผมจะเป็นทวนนะครับผมที่เป็น2ด้ามตรงนี้เพราะว่าเขามี skill หมู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ skill เดี่ยวของเขาเนี่ยจะเป็นเหมาะกับการ PVP ซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ จะเป็น CC พวกนั้นนะครับผมCC debuff จะเป็นส่วนใหญ่ผมว่าอาชีพนี้น่าจะเหมาะกับการPVP ซะมากกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ priority แรกนะครับผมถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยแนะนำว่าเล่นอาชีพระยะไกลนะอาชีพระยะไกลเนี่ยเป็น the best แน่นอนนะครับคุณเล่นแล้วไม่ผิดหวังอาชีพระยะไกลที่มีให้เลือกก็จะมีตัวธนูนะครับผมแล้วก็มีตัวนักเวทหรือว่าพระนะครับสองอาชีพนี้ได้หมดเลยนะ สุดท้ายถ้าเกิดว่าไม่ชอบเล่นอาชีพระยะไกลก็ไปเล่นอาชีพระยะประชิดก็ได้นะครับ ก็จะมีตัวดาบคู่นะครับดาบคู่ก็เล่นได้หรือไม่จะเป็นดาบใหญ่ดาบใหญ่ก็เก่งเช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันที่ 11 นี้จะมีการ pre-register แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปลง pre-register กันนะ ตัวเกมคิดว่าจะเปิดภายใน quarter แรกของปีนี้นะครับผมยังไงก็ติดตามช่องนายไข่ไว้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe รบกวนคนละ 1 sub นะครับเพื่อนๆจะทยอยลงคลิปเกี่ยวกับเกม Night Crow มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ